อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอ่าไกด์วิธีการเล่นนินจาสาย เอ เอ นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ลองอัดคลิปมาอธิบายวิธีการเล่นนินจาเนาะอ่ะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยอันดับแรกเลย stat นะครับ อ่ะมาที่ stat กัน แน่นอนครับ Strength ร้อยห้าสิบเก้า AGI ร้อยห้าสิบเก้า VIT เก้าสิบ VIT เนี่ยต้องอธิบายก่อนว่าทำไมถึงต้องลง VIT เก้าสิบ คืออย่างแรกเลยเนี่ยนินจา เอ เอ เนี่ยมันข้อมันมันบางมาก แล้วตัวมันเองเนี่ยเลือดน้อย และอีกอย่างหนึ่งตัวมันเองเนี่ยไม่มี skill เอาตัวรอดใด ๆ เลย มันไม่มีอมตะไม่มีอะไรเลย หรือไม่มี provoke อะไรแบบไนคิเลย ฉะนั้นมันเลยต้องเท VIT เพื่อเพิ่มเลือดยืนพื้นเนี่ยให้เยอะให้เยอะมาประมาณหนึ่งครับ แล้วก็ DEX DEX ยี่สิบเก้า ผมลง DEX ไว้ ยี่สิบเก้า เนี่ยเพื่อให้หน้าหลังรวมกันได้ประมาณ ร้อยยี่สิบ ยี่สิบ เพื่อทำการไล่แบบไร้หลอดลดไล่อะครับ ให้แค่ประมาณนั้นก็พอ ส่วน luck ส่วน luck เนี่ยหกสิบสี่ เนี่ยก็เอาแค่ตีมอนลงกิจอะไรพวกเนี้ย แล้วตีก็ติดคิทุกดอกแค่นั้นก็พอละครับ ต่อมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คราวนี้มาดู stat มาดูเลือดกัน เลือดตอนนี้ผมจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น แต่มันจะติด buff นิดนิดนึง ติด buff อาหารนิดนึง ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรมาก ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ส่วน เอ ที เค ยืนพื้นก็ประมาณอ่าหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ก็จะประมาณนี้เนาะ defense อะไรก็ไม่มีผลอะไรอยู่แล้ว ก็ข้ามไป ต่อมาครับมาที่ส่วนอุปกรณ์สวมใส่ สวมใส่เนี่ย ส่วนโล่เนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เป็น Modify Arm Protector อันนี้จะเป็นโล่ของนินจาเลยเอ่อ ออฟก็จะเป็น Crit Damage เก้าจุดสี่ ส่วนการ์ดก็จะเป็นอลิสดาวนะครับ ส่วนเกาะเกาะจะเป็นนินจาสูตร Moonlight ที่ทำม่วงแล้วอ่าออฟออฟเนี่ยจะได้ผลแค่ Strength เก้าอย่างเดียว ส่วน Ignore Dex Ignore Dex สิบ เนี่ยเอ่อนินจา เอ เอ ไม่มีผลครับ จะไปมีผลเฉพาะของพวกอ่านินจาสายฟูมะครับ อ่ะ ต่อมา Phantom Earth Code อันนี้ออฟเป็น สามจุดหก การ์ดก็ใส่เป็นไฮกันดาวครับ อันนี้เป็นเท้าหมายายม่วงฮะ ออฟเนี่ยอ่าจะมีกัน fear กับกัน stun กัน stun ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนการ์ดก็จะเป็น Time Holder เก้า Time Holder Down ก็จะเป็นอ่าตีทั่วไป damage ปกติเนี่ยบวก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ ที เค บวก สี่สิบ ครับ Attack Speed เนี่ยเราไม่ดูอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มีผลต่อ Ninja เอ เอ นะครับ Attack Speed ส่วน Fairy Fairy อันนี้ผมใช้แค่บวก สิบ อ่า ออฟก็จะเป็น ไอ เอ็น ซี สามจุดหก แล้วก็ตีใกล้เพิ่มอีก สองจุดห้า ส่วนการ์ดเนี่ยก็จะเป็น Valkyrie การ์ดนะฮะ อ่ะ อันสุดท้ายจะเป็น Ninja Advanced Skill ก็เป็นสมุดนินจาบวก สิบห้า เหมือนกัน ออฟก็จะเป็น ไอ เอ็น ซี สามจุดสาม แล้วก็ตีใกล้อีก สองจุดห้า การ์ดก็เป็น Valkyrie เหมือนกันครับ เอ่อ หลายๆคนถามว่าทำไมถึงเลือกใช้ Valkyrie อันนี้ต้องบอกก่อนว่า Valkyrie เนี่ยด้วยราคาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เอ็ม หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม เนี่ยมันมันไปได้ทุกทาง ไม่ว่าจะตีบอสลงดันหรืออะไรก็แล้วแต่ตีคนก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าบางคนเนี่ยเลือกที่จะประหยัดเนี่ยใช้อุลตร้าแมนถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันอุลตร้าแมนแต่อุลตร้าแมนเนี่ยมันก็เวลาไปตีอะไรที่มันไม่ใช่เผ่าสัตว์ป่าเผ่าเผ่า Brute เนี่ยมันก็จะไม่มี damage เพิ่มขึ้น ผมก็เลยอ่ะลงทุนหน่อยเอาเป็นวาคิลี่ไปเลยไปได้ทุกงานนะครับ ส่วนดาบก็เป็นบวกสิบห้าเหมือนกัน ดาบก็เป็นออฟ ไอ เอ็น ซี สามจุดสาม การ์ดก็แน่นอนครับเป็นสองวัวอยู่แล้ว เป็นการ์ดราคาถูกแล้วก็ดีที่สุดนะอ่ะส่วนหมวกหมวกจะเป็นหมวกตัวนี้เลย หมวกหมีของเดือนล่าสุดที่ผ่านมาเลย ก็เป็นออฟอ่า crit damage แปดจุดหก การ์ดก็จะเป็นการ์ด Norman การ์ดเป็นการ์ดกิจกรรมนะครับ หมวกตัวเนี้ยผมมองว่าได้ทุกอาชีพนะ ไม่ได้เฉพาะแค่นินจาเอทุกอาชีพเลย มันไปได้ทุกอย่างเลย คือตีทุกอย่างแรง สิบเปอร์เซ็นต์ stat สอง แล้วก็บวกหกเนี่ยได้ตี เอ็ม วี พี เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รวมๆเนี่ยตัว stat ของมันเนี่ยไปเท่ากับการ์ดอ่าอาริสดาวเลยนะ ผมก็เลยมองว่าเออหมวกเนี้ยโอเค อ่ะต่อมาเป็นส่วนหน้าเป็น Jaling Day Jaling Day ออฟผมเป็น ไอ เอ็น ซี สามจุดหก เอ่อทำไมใช้ Jaling Day ทำไมไม่ใช้ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูครับ เอ่อแว่นตัวนี้อยู่ไหนว่า อ่ะแว่นตัวนี้ทำไมไม่ใช้ Phantom Mirror เอ่อคำตอบง่ายๆเลยครับ Phantom Mirror เนี่ยมันบวก damage โจมตีปกติ คราวนี้ไอ้ damage โจมตีปกติตัวเนี้ยมันไม่ได้ไปเพิ่มที่สกิล Shadow Heart พอมันไม่ได้ไปเพิ่มที่ damage สกิล Shadow Heart เนี่ยผมเลยมองว่าไม่ work ที่จะใส่ ก็ใช้เป็น Jaling Day เนี่ยแหละครอบคลุมที่สุดละสำหรับตีบอส แล้วก็ลงดันทั่วๆไปนะครับ อ่ะส่วนปากปากใช้ปากเพนเลยง่ายดีเป็น crit damage เก้าจุดเจ็ด แล้วก็ VIT ห้านะฮะเอ่อมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าปากเพนตัวเนี้ยกับปากอันใหม่ที่บอกว่าตีแล้ว ดี เอ็ม จี เอ่อเพิ่มตีปกติ ดี เอ็ม จี เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันไหนดีกว่ากัน ผมคิดว่าปากเพนเสถียรกว่า เอางี้ดีกว่าปากเพนเสถียรกว่า เพราะว่าปากตัวนั้นน่ะที่ ดี เอ็ม จี การโจมตีปกติเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เหตุผลเดียวกับส่วนหน้าครับ มันไม่ได้เพิ่ม damage ที่สกิล Shadow Heart มันเพิ่มที่ที่ damage การโจมตีปกติ ฉะนั้นผมมองเลยมองว่าปากเพนเนี่ยเป็นอะไรที่เสถียรที่สุดแล้ว ได้ทั้ง damage โจมตีปกติ แล้วก็ damage จากสกิล Shadow Heart นะครับ ส่วนหางไอ้ส่วนหลังนะครับ ส่วนหลังจะเป็นหางของทามาโมะอ่ะออฟก็เป็นออฟบ้านๆไม่มีอะไรแค่ เอ ที เค ห้าสิบสอง หลังตัวเนี้ยเอ่อผมคิดว่าดีที่สุดแล้วของทุกอาชีพเลย เพนห้า เอ็ม เพนห้า แล้วก็เมื่อเป้าหมายเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะโดน ดี เอ็ม จี เพิ่มขึ้นสิบอ่าหลังตัวเนี้ยไปได้ทุกอาชีพครับนะอ่ะสุดท้ายส่วนหางหางจะใช้เป็น วายซองเชอร์เป็ตอ่าได้ Move Speed ห้า แล้วก็ทุกๆหนึ่ง เอ จิ จะได้ crit damage ศูนย์จุดหนึ่ง คราวนี้เราอัพ เอ จิ เต็มอยู่แล้ว เรามาดู เอ จิ รวมก่อน AGI รวมตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด สองร้อยสิบเจ็ด ก็เท่ากับว่าคุณได้ crit damage เข้ามา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ เยอะมากเลยในการใช้เนี่ย แล้วก็ออฟก็จะเป็นออฟธรรมดาครับ ไม่ได้แรงมากเป็น ไอ เอ็น ซี สองจุดเก้า แต่ตัว Y Song Serpent เนี่ย มันจะดีเฉพาะเวลาล่าบอสลงกิจเท่านั้น แต่ถ้าเวลาเราไปเล่นใน พี วี พี Guild War ผมให้ตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอเปิดก่อน อ่ะ ตัวนี้ครับ เป็น White Dragon ไอ้ White Dragon เพน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยจะไปแรงในตอนตีคนมากกว่านะครับ อ่ะ คราวนี้พอเราดูเรื่อง stat ของ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเรื่องที่ skill ขอปรับเป็นล็อกหน้าจอก่อน มาดูที่ skill กัน อ่ะ skill ของ เอ เอ ก็น่าจะอัพกันทุกคนประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ เอ่อ Step on Shadow ไม่ได้อัพนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็น skill ที่เอาไว้ลง พี วี พี ผมไม่ได้เน้นลง พี วี พี ผมเน้นกิจกรรมก็เลยไม่อัพนะ ส่วนพวกนี้ก็เต็มอยู่แล้วเนาะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน skill พี วี พี เราไม่อัพ นี่ก็ skill พี วี พี นี่เราก็ไม่อัพนะครับ เรามาเทที่นินจาสุมาร์เต็มเลยนะ skill คลาสสี่ทุกคนก็น่าจะเต็มทุกคนแล้วเนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูที่ช่อง auto skill กับ manual skill กันบ้าง ช่อง auto ก็อันแรกเลยเป็นตีปกติครับ อันที่สองจะเป็นอันนี้เลยทีเด็ดของเราเลย เอ่อ skill Shadow Heart skill Shadow Heart เนี่ยมันจะออกก็ได้ก็ต่อเมื่อเราตีปกติครบทั้งสี่ดาวแล้ว มันถึงจะใช้ skill Shadow Heart ได้ แล้วก็ตัว skill เนี่ยมันไม่ได้บอกอย่างหนึ่งว่า เวลาเราปล่อย skill Shadow Heart เข้าไปเนี่ย ถ้าเรามีระยะการโจมตีที่ไกลจากตัวเป้าหมายเนี่ย skill จะยิ่งแรง อันนี้ตัว skill ไม่ได้บอก ฉะนั้นเวลาเราใช้ skill Shadow Heart เนี่ย เราจะต้องทำการกดกระโดดกลับมาข้างหลังหรือกดคีย์ Z แล้ววิ่งออกมาจากเป้าหมายเพื่อทิ้งระยะห่างนิดนึง แล้วก็ปล่อยให้ตัวละครของเราเนี่ยมันเข้าไปโจมตีโดยอัตโนมัติ เมื่อมันได้ระยะ skill ที่มันไกลเนี่ย damage มันจะเพิ่มขึ้นมากมากกว่าที่เรายืนแช่ติดประชิดมอนเลยเนี่ย โอ้โห อันนี้เดี๋ยว test ให้ดูทีหลังนะครับ ก็ช่อง manual อ่า ช่อง manual skill ก็ผมจะเรียงประมาณนี้เลย อันนี้แล้วแต่คนถนัดเลยนะ ผมจะใช้แค่สองช่องนะครับ เป็นช่องสีดำกับช่องสีขาวแค่สองช่องนี้เลย ช่องสีเหลืองกับช่องสีฟ้านี้ผมจะไม่ใส่นะ อ่ะ ต่อมา rune ครับ rune rune ก็เปิดให้ดู ประมาณนี้เลย อันแรกก็จะเป็นอันนี้เลย ร่างเงาสามแถว นี่จักจั่นสามแถว แล้วก็อันนี้เป็น rune rune อ่า rune ในใช้ใน war นะครับ ไว้ขโมย ขโมยฮิวสามแถวเหมือนกัน อ่ะ อันนี้จะเป็นทีเด็ดของสาย เอ เอ เลย rune skill Shadow Heart ก็สามแถวเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้แรงมาก ยังไม่สุด ไอ้แถวสามเนี่ยมีผลเฉพาะตีคนนะครับ ไม่ได้มีผลตอนตีมอนนะ ต่อมาจะเป็น อ่า Shadow Fissure สามแถวเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายจะเป็น rune ไอ้ที่มีวิญญาณออกมาช่วยตีสามแถวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Mirror Mirror นี้ผมบอกก่อนเลยผมผมใช้ผิด เอ่อ อันดับแรกเลย Slash ไม่ควรใส่นะนี้ผมใช้ผิดนะ Slash ไม่ควรใส่ครับ ไม่ได้ Slash ไม่ได้เพิ่ม damage สกิล Shadow Heart เลย ไม่เพิ่มเลย สิ่งที่ควรใช้เนี่ย ถ้าไม่ราคาไม่แรงมากเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้ อ่า นี่เป็นคอ คอตัวนี้บวก เอ ที เค ยืนพื้นไปเลย หรือจะเป็นตัว อันนี้ครับ ที่เป็นขวานตี เอ็ม วี พี เป็นเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ามีงบสูงสุดก็นี่ไปเลย มีดเพนไปเลยครับ หลักๆก็จะเป็นสามอย่างนี้ เออลืมอีกอันนึง ขวานคิ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอหาขวานคิก่อน อ่านี่ขวานคิครับ Heartbreaker หรือใครจะใช้เป็น Heartbreaker ก็ได้ ถือว่าได้เหมือนกันนะ อ่ะ คราวนี้มาดูกันอีกอันหนึ่งว่าอุปกรณ์สวมใส่ของผมแต่ละอย่างเนี่ยทำไมผมถึงเลือกใช้แต่ละอย่างเหล่านี้ อันแรกเลยเนี่ยไอ้ Modify Arm อันเนี้ย อันนี้ผมค้ามาเองตีบวกเอง แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แรงมาก เออทำไมถึงใช้ Modify Arm ผมมองว่าตัวเนี้ยลงกิจล่าบอสเนี่ยแรงสุดแหละสำหรับนินจา ถ้าไปเทียบกับตัว
何かお探しですか？
ฟิง ตัวฟิงตัวฟิงอ่ะ ถ้าไปเทียบกับตัวฟิงเนี่ย อันเนี้ยผมมองว่าตัวตัว Modify Arm แรงกว่า แต่ตัวฟิงเนี่ยจะไปเด่นเรื่องใน พี วี พี Guild War เพราะว่าตัวมันเนี่ยมันให้คิมันให้อัตรา crit rate ที่ค่อนข้างสูง ซึ่งเราสามารถไปตีพวกไอตัวถึกๆพวกเนี้ยที่มีอัตราการป้องกัน crit สูงๆได้เข้าเหมือนกัน ฉะนั้นผมให้ราคาตัวฟิงเนี้ยใน War มากกว่า แต่ถ้าในลงกิจทั่วๆไปเนี่ยผมให้ราคา Modify นะ
この取引は公平かつ公開的である。
อ่ะ ต่อมาอันนี้ผมว่าแรงสุดสำหรับนินจาละ เป็นนินจาสูตร Moonlight ทำม่วง ออฟมันก็จะเป็นมีทั้ง crit damage แล้วก็ตีระยะประชิดทั้งนั้นเลย อ่ะ ไปเทียบกับกับ
いらっしゃいませ、
เกราะของไนท์ตัวนี้ครับ
お客様。
เกราะไนท์ <coughs> เทียบกันกับตัว Tyrannical Armor อันนี้ของไนท์ของไนท์เนี่ย เวลาเราตีบวกสมมติว่าเราบวกถึง สิบห้า เนี่ย สิ่งที่เราได้เนี่ย มันเราจะได้เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็น crit damage ถามว่าตัว เอ ที เค เปอร์เซ็นต์กับ crit damage เนี่ย ถ้าให้เทียบกับตีระยะประชิดตัว melee melee ดี เอ็ม จี เนี่ย ผมให้ melee ดี เอ็ม จี เอ่อ แรงกว่านะ ทุกกิจเลย ผมให้ตัวตัวตัวนินจาสูตร Moonlight แรงกว่า แต่ก็ตัว Tyrannical Armor เนี่ย ถ้าบวก สิบห้า เนี่ย ราคาก็ไม่น่าจะแพงมาก นี้มีไหม ไม่น่ามี บวก สิบ แค่ สี่สิบเอ็ม เอง ฉะนั้นบวก สิบห้า ผมว่าก็ไม่น่าแพงมากอะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ต้นทุนอ่ะอีกอย่างหนึ่ง
買いか売りか、
ลืมบอกครับ
どちらでも欲しいものは必ず見つかるでしょう。
ผมใช้ตัวนี้แล้วทำไมผมถึงไม่รีออฟ ผมเอาออฟอิกนอทำไม เออเวลาลงกิจกรรม corridor ครับ ผมจะสวิตช์ไปเป็นสายฟูมะ อ่ะเดี๋ยวผมเอาฟูมะให้ดู ผมจะสวิตช์ไปเป็นสายฟูมะเอาลง corridor ครับ แล้วคราวนี้ฟูมะเนี่ยเราจะต้องทำสามวัว เราใช้เจาะเกาะ ซึ่งถ้าเราทำสามวัวเนี่ยหมวกเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนไปเป็นหมวกกระดิ่ง ซึ่งเราไม่อยากเอาหมวกกระดิ่งมาใส่แล้ว เราจะใช้เป็นตัวนี้แทนเลย เพราะตัวเนี้ยมันบอกว่าถ้าเราตีบวกห้าเนี่ย มันจะมี damage L size บวกห้าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นตัว damage L size ห้าเปอร์เซ็นต์คู่กับสองวัว เราก็ได้เจาะเกาะวัว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ ผมเลยใช้อันเนี้ยยาวๆไปได้เหมือนกันครับ อ่ะ ต่อมา Phantom e r c o d เออตัวนี้เทียบกับ
何かお探しですか？
เสื้อกล้ามแบบนึงนะครับ เสื้อกล้ามม่วง ตัวนี้เทียบกับเสื้อกล้ามม่วง อยู่ไหนว่าอ้าวไม่มีกล้ามม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะเอาหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้ามม่วงหาย เฮ้ยหาย เฮ้ยหายจริง เอ้ยนี่นี่เสื้อกล้ามม่วงอันไหนแรงกว่าถ้าบวกสิบห้าเท่ากันผมให้เสื้อกล้ามแรงกว่านะเพราะว่าเสื้อกล้ามเนี่ยมันบวกเป็น crit damage crit damage เนี่ยมันได้ทั้งตีปกติแล้วก็ได้ทั้งสกิล Shadow Heart ด้วย ผมเลยมองว่าถ้าเอาบวกสิบห้าเนี่ยเสื้อกล้ามแรงกว่านะครับอ่ะเท้าหมายายเท้าหมายายใช้ได้ทั้งสายดาบแล้วก็สายฟูมะเลย ผมก็เลยใช้เท้าหมายายนี่แหละ แต่ถามว่าเท้าหมายายบวกสิบห้ากับเท้าแมวบวกสิบห้าคิดว่าอันไหนแรงกว่า ผมมองว่าน่าจะเป็นเท้าแมวบวกสิบห้านะ คิดว่านะ อ่ะ ต่อมาแฟรี่ทำไมใช้แฟรี่ครับ ถูกครับ ราคาถูก เอาเอาแค่บวกสิบก็พอครับแฟรี่เนี่ย ไม่จำเป็นต้องบวกสิบห้าก็ได้ ถ้าไม่มีทุนเนี่ยบวกสิบก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน แฟรี่เนี่ยแค่บวกสิบราคาถูกๆ แล้วก็ในตลาดใน อี เอ็กซ์ เนี่ยออฟสวยๆ ถือว่าเยอะมากเลย เราสามารถไปเลือกเราได้เลย แล้วก็อีกอันนึงเป็น Ninja Advanced Guild อ่าถ้าตัวนี้เทียบกับบวกสิบห้าเท่ากันเทียบกับเอ่อขัดแอดอันไหนแรงกว่า ขัดแอดแรงกว่าแรงกว่าเยอะเลย แล้วก็ขัดแอดนี่ได้ทั้งสาย เอ เอ ทั้งสายฟูมะเลย แต่ตัวนี้อันนี้ผมผม craft เองบวกเองก็เลยอ่ะไม่เป็นไรใช้อันนี้ไปได้เหมือนกันนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการล่าบอสกันว่า Ninja เอ เนี่ยเรามีวิธีการล่าบอสยังไง ก่อนอื่นเลยคือต้องบอกก่อนเลยว่า Ninja เอ เนี่ยเราจะวิ่งเข้าไปสับตรงๆแบบไนคีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเรื่องสกิล Shadow Heart เนี่ยเราจะต้องทำการเลี้ยงระยะสกิลด้วย เพราะว่าถ้าระยะยิ่งไกล damage จากสกิลเนี่ยจะยิ่งแรงอ่ะเดี๋ยวผมจะมา test กับเอ่อเป็น mini boss แทนละกัน ก่อนอื่นเลยก็กด buff ให้เรียบร้อยครับใน buff เตรียมเตรียมความพร้อมขั้นสูงเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนก็จะมี Four Spirit กับตัวเพิ่มเพน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองอันแค่นี้พอ แล้วก็เวลาเราเลี้ยงจังหวะระยะสกิลเนี่ยเราจะใช้ตัวสกิลนี้ครับเนี่ย Shadow Picture ตัวนี้ครับในการกระโดด back step เข้ามาอ่ะกดไปอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเริ่มแรกผมจะตีระยะใกล้ให้ดูก่อนละกันว่าตอนระยะใกล้เนี่ยสกิล Shadow Heart เนี่ย damage อยู่ประมาณเท่าไหร่ประมา ห้าแสนหกแสน อ่ะเดี๋ยวคราวนี้มาดูระยะไกล อ่ะดู cooldown วนมาปุ๊บกระโดด back step ออกมา แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องไปตีตัวอื่นแทนก่อน อ่ะนี่ระยะไกลครับ จะขึ้นมาประมาณนี้เลยสิบกว่า เอ็ม เลยเห็นไหมพอเราเลี้ยงระยะ skill ให้มันได้อยู่ไกลสุดปลายดาบเนี่ย damage มันเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นมาเยอะมากนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปตีตรงๆได้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูอีกสักตัวหนึ่งว่าเป็นยังไง ขอดูกระดานก่อนว่าตัวไหนว่างให้ test มั่ง เออเอาง่ายๆก่อนละกัน เออเป็นเป็น อ่ะเป็น อันนี้แล้วกัน ง่ายๆ สโมกี้อ่ะเดี๋ยวไปตีสโมกี้อ่ะก่อนอื่นก็ buff กัน อ่ะอันแรกนะครับก็ตีระยะใกล้สโมกี้ก่อนแล้วกัน ดูไซเบอร์เฮิร์ต ขึ้นมาสองแสน ประมาณสองแสนนะ อ่ะนี้ดูระยะ skill กระโดด back step ครับ ถอยออกมาจากสองแสนขึ้นมาเป็นห้าแสนหกแสนเลยเห็นไหม พอเราเลี้ยงระยะได้เนี่ย damage มันจะขึ้นมาเยอะมาก อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับที่การเล่น ninja aa วิธีการเลี้ยงระยะในการตีบอสนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ